พลังแห่งเทพดาราจะไม่มีวันสลายไป ได้โปรด มอบมันให้ไฉจือ
ไฉจือ
ใช่ มอบให้ไฉจือ มอบให้ภรรยาของเจ้า ไฉจือ หยุนเช่อ ได้โปรด ข้าขอร้องเจ้า มอบกงล้อพลังเทพดาราให้ไฉจือ ให้นางสืบทอดตำแหน่งจักรพรรดินีเทพดารา
ฮ่าฮ่า จนถึงตอนนี้ เจ้ายังคิดจะใช้ความรู้สึกของข้ากับไฉจือมาเป็นเครื่องต่อรองอีกหรอ ยังจะให้ไฉจือแบกรับอนาคตของอาณาจักรเทพดาราอยู่อีกหรอ เจ้าคู่ควรงั้นหรอ
ข้ารู้ ข้าไม่คู่ควร ข้าทำร้ายซี่ซู ทำร้ายจัสมิน ทำร้ายไฉจือ ข้าไม่คู่ควร แต่ข้าจะปล่อยให้อาณาจักรเทพดาราพินาศในมือข้าไม่ได้ ข้าทำไม่ได้ ได้โปรด หยุนเช่อ
จักรพรรดิเทพดาราที่เคยอยู่สูงส่งกลับตกต่ำถึงเพียงนี้
ก่อกรรมทำเข็ญเอง นี่คือจุดจบของเขาที่ทำร้ายลูกหลานยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน
นายท่าน กงล้อพลังเทพดารานี้ ท่านเตรียมจะมอบให้เทพดาราหมาป่าสวรรค์หรอ
ไฉจือ นางยังเด็กนัก ข้าไม่อยากเพิ่มภาระให้นาง เอาไว้ค่อยคุยกันทีหลังเถอะ
ได้คำตอบแล้วหรือยัง
ท่านอาจารย์ ได้คำตอบแล้วขอรับ แต่มันน่ากลัวกว่าที่คิดไว้มาก ภัยพิบัติสีแดงฉานครั้งนี้ คงจะเป็นความแค้นที่สั่งสมมาหลายล้านปี
หลายล้านปี หรือว่าจะเป็นปีศาจโบราณ
ไม่ผิดแน่ ตามที่วิญญาณเทพของสาเหมันบอก วันที่กำแพงบรรพโกลาหลแตกออก ผู้ที่จะกลับมาคือจักรพรรดินีปีศาจทลายสวรรค์ที่ถูกเทพลงทัณฑ์สวรรค์เนรเทศไปยังนอกบรรพโกลาหล และปีศาจอีก900ตนที่อยู่ภายใต้การปกครองของนาง
ที่เจ้าพูดมาทั้งหมดนี้ เป็นเรื่องจริงหรอ
ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่วิญญาณเทพของสาเหมันบอกแก่ศิษย์ ยิ่งไปกว่านั้น จักรพรรดิเทพสวรรค์นิรันดร์ยังเคยบอกศิษย์ว่าร่องรอยสีแดงฉานนั้นทำให้จักรพรรดิเทพสวรรค์นิรันดร์รู้สึกถึงความหวาดกลัวอย่างมาก ดังนั้น การกลับมาของจักรพรรดินีปีศาจทลายสวรรค์ คงจะไม่มีอะไรผิดพลาด ท่านอาจารย์ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอาณาจักรเทพทั้งหมด ความวุ่นวายทั้งหมด รวมถึงความปลอดภัยของอาณาจักรลำน้ำหิมะด้วย ไม่ว่ายังไง ศิษย์ต้องพยายามเผชิญหน้ากับจักรพรรดินีปีศาจทลายสวรรค์ และขออนุญาตจากท่านอาจารย์
นั่นเป็นความตั้งใจของวิญญาณเทพของสายเหมันใช่ไหม
ใช่ขอรับ นางพูดว่าศิษย์เป็นความหวังเดียว
จักรพรรดินีปีศาจทลายสวรรค์ เทพปีศาจ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง พวกเราที่เรียกตัวเองว่าปรมาจารย์เทวะและจักรพรรดิเทพ ก็เป็นเพียงแค่มดปลวก เอาล่ะ ข้าจะพาเจ้าไปที่อาณาจักรสวรรค์นิรันดร์
ท่านอาจารย์ จู่ๆศิษย์ก็นึกขึ้นได้เรื่องหนึ่ง ช่วงหลายปีมานี้ ในดินแดนเทพตะวันออกมีข่าวลือว่าข้าได้สืบทอดพลังของเทพปีศาจหรือไม่
ทำไมเจ้าถึงถามแบบนั้น
ในตอนที่ศิษย์บุกเข้าไปในอาณาจักรเทพดาราเมื่อหลายปีก่อน การกระทำบางอย่างที่ไม่ได้คำนึงถึงผลที่ตามมา ทำให้เทพดาราเทียนหยวนคาดเดาได้ว่าศิษย์อาจจะมีการสืบทอดพลังของเทพปีศาจ แม้เขาจะตายไปแล้ว แต่เทพดาราและผู้อาวุโสคนอื่นๆก็ได้ยินอย่างชัดเจน
สิ่งที่อาณาจักรเทพดารากลัวที่สุด คือความจริงที่ว่า กงล้อทารกมารถูกพวกเขาบีบบังคับให้ต้องถูกเปิดเผยไปทั่วโลก ดังนั้น เหตุผลที่เจ้าบุกเข้าไปในอาณาจักรเทพดาราในตอนนั้น และความสัมพันธ์ระหว่างเจ้ากับเทพดาราล้างสวรรค์เป็นยังไง พวกเขาจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปกปิดเรื่องนี้ และจะไม่เปิดเผยแม้แต่ครึ่งคำ เจ้าไปเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็นเข้าในทะเลสาบใต้สวรรค์เยือกแข็งใช่ไหม
ท่านอาจารย์ ที่ทะเลสาบใต้สวรรค์เยือกแข็ง ข้าพบ
พอแล้ว เรื่องนี้ไม่ต้องพูดถึงอีก ข้าจะถามเจ้าว่า จะรับมือกับจักรพรรดินีปีศาจทลายสวรรค์ยังไง เจ้าคิดดีแล้วหรือยัง
ข้าก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ต่อให้คิดดีแล้วก็อาจจะไม่มีประโยชน์ เพราะสุดท้ายแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครคาดเดาได้
เจ้าก็พูดถูก งั้นก็ไม่ต้องคิดแล้วล่ะ เรากำลังจะไปอาณาจักรสวรรค์นิรันดร์ จำไว้ว่า หลังจากเข้าไปในอาณาจักรสวรรค์นิรันดร์แล้ว ห้ามออกห่างจากข้า และห้ามตัดสินใจอะไรเองเด็ดขาด ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ต้องปรึกษาข้าก่อน เข้าใจไหม
ขอรับ
ข้างหน้าคืออาณาจักรสวรรค์นิรันดร์ เจ้าเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้ว
จำได้ว่าครั้งที่แล้วที่มา ยังมาเข้าร่วมการประชุมเทพลมปราณอยู่เลย โอ้ นี่หยุนเช่อผู้เป็นอันดับหนึ่งของศึกประทับเทพ ที่ดึงดูดสายฟ้าถึง9ชั้นเมื่อตอนนั้นไม่ใช่หรอ เจ้ายังมีชีวิตอยู่งั้นหรอ โอ้ ที่แท้ก็เป็นคุณชายหวูจากอาณาจักรเสินหวูไม่ได้เจอกันหลายปี สบายดีนะ สมแล้วที่เป็นอันดับหนึ่งของศึกประทับเทพในตอนนั้น ถึงได้บรรลุขอบเขตราชาเทวะได้เร็วขนาดนี้ แต่น่าเสียดาย น่าเสียดาย เจ้าทราบหรือไม่ ว่าคุณชายคนนี้อยู่ในขอบเขตใดแล้ว ในเมื่อคุณชายหวูสามารถเข้าร่วมประชุมสวรรค์นิรันดร์ได้ คงจะบรรลุขอบเขตปรมาจารย์เทวะแล้วสินะ ฮ่าฮ่าฮ่า ถือว่าเจ้าฉลาด เช่นนั้นเจ้าทราบหรือไม่ว่าพลังที่คุณชายคนนี้มีอยู่ในตอนนี้แข็งแกร่งเพียงใด แข็งแกร่งเพียงใด ตอนนี้รู้แล้วสินะว่าแข็งแกร่งเพียงใด นี่คือพลังที่เจ้าไม่อาจจินตนาการได้ตลอดกาล ที่หนึ่งแห่งศึกประทับเทพงั้นหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้ในสายตาของข้าก็เป็นแค่ขยะที่สามารถบดขยี้ได้ด้วยนิ้วได้ง่ายๆ เข้าใจไหม ทำไมข้าจำได้ว่าเมื่อหลายปีก่อน ตอนที่เข้าร่วมประชุมสวรรค์นิรันดร์ เจ้าก็เคยพูดแบบนี้กับคนอื่นไม่ใช่หรอ แต่ผลที่ตามมาล่ะ เจ้า น้อย เป็นแค่ขอบเขตราชาเทวะ ช่างน่าขำจริงๆ
กุยเคอร์ ทำไมต้องไปสนใจกับมดปลวก พวกเราไปกันเถอะ
สมแล้วที่เป็นอาณาจักรสวรรค์นิรันดร์ ขนาดเจ้านี่ก็ยังบรรลุขอบเขตปรมาจารย์เทวะได้
ทำไม ตอนนี้เสียใจที่ไม่ได้เข้าไปยังอาณาจักรสวรรค์นิรันดร์แล้วหรอ
ไม่ ไม่เสียใจเลยสักนิด กลับกัน ข้าดีใจมาก
ปากแข็ง
ท่านพ่อ พวกเราอาณาจักรเทพสงครามมีปรมาจารย์เทวะมาสองคน ดูซิว่ายามของอาณาจักรสวรรค์นิรันดร์ตื่นเต้นขนาดไหน
ก็เป็นธรรมดา แขกผู้มีเกียรติสองท่าน ท่านคือราชินีแห่งอาณาจักรลำน้ำหิมะ และคุณชายหยุนเช่อจากอาณาจักรลำน้ำหิมะใช่หรือไม่
ถูกต้องแล้ว
ข้าน้อยคงหลิงจือ ศิษย์ต้อนรับแขกของอาณาจักรสวรรค์นิรันดร์ได้รอคอยแขกผู้มีเกียรติทั้งสองท่านมานานแล้ว ขอเชิญท่านทั้งสองเข้าไปยังโถงใหญ่เลย นายท่านจะต้อนรับด้วยตนเอง ขอเชิญ
ท่านพ่อ เมื่อกี้ท่านร่ายวิชาลมปราณทำให้พวกเราสองคนหายตัวไปใช่ไหม
พูดอะไรเหลวไหล
งั้นเหรอ ชุดทองของข้ายังไม่โดดเด่นพอเหรอ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ